เก่งมาก ถูกต้อง E minor
กรุณาขึ้นเสียง
เยี่ยม อ่า เริ่มคล่องแล้ว เริ่มคล่องแล้ว F major
เอฟ เมเจอร์
เยี่ยม F minor โอ้โหเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว เก่งมากลูก G major
จี เมเจอร์
โอ้โหเร็วแล้ว เร็วแล้วเยี่ยมมาก G minor โอ้โห คราวนี้ไม่ต้องไล่แล้วใช่ไหม อ่ะ ต่อไป A major เยี่ยมมาก อ่ะ A minor อืม เก่งมาก B major ต่อ